เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ คอมอืดคอมหน่วง คอมช้า เช็คปัญหาหลายๆอย่างแล้วไม่เจอสักที บางทีอาจจะเป็นปัญหานี้ก็ได้นะครับ ก็คือตัว SSD หรือว่า Solid State Drive ที่เราใช้อยู่ มันใกล้จะพังนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเช็คว่าเราจะเช็คกันยังไงนะครับ มีวิธีเช็คง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรมฟรี ก็อื่นเราเข้า Google นะครับ Google Chrome ธรรมดาเราพิมพ์ว่า hdd Sentinel อ่าตัวนี้นะครับ ก็เข้าลิงก์แรกเลยครับ นี่เข้าลิงก์แรก เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมฟรีที่สามารถเอามาเช็คอุณหภูมิ เช็ครอบ Hard Disk SSD ได้นะครับผม มาในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้โหลดตัว Portable อันที่สอง ลิงก์ที่สองนี่นะครับ ทีนี้กดโหลดตรงนี้นะครับคำว่าดาวน์โหลด แถวที่สอง จิ้มเข้าไปเลยครับ เอาไฟล์ไว้ตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปก่อน กดเซฟไป ดาวน์โหลดจะมาอยู่ตรงมุมบนด้านขวานะครับ สี่สิบสี่จุดห้า เมกะไบต์ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กาหน้า Google Chrome ออกไปได้เลยครับ ทีนี้ตัวไฟล์โปรแกรมก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นไฟล์ zip ให้เราทำการคลิกขวา แล้วก็แยกไฟล์ออกมานะครับ และไฟล์ก็จะเต็มหน้าจอหมดเลย เพราะว่าไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ หาขวามึงเอ้ย กาแซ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 ขวามาซีกระดึบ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 ดึบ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 ขามาซีอ่ะ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ที่โหลดมาเมื่อกี้นี้ คลิกขวาเอ่อ extract all หรือว่าถ้าใครมี WinRAR WinZip ก็แยกไฟล์ออกมานะครับ ให้แยกเป็นโฟลเดอร์นะครับ อย่างเช่น WinRAR ก็เลือกมาทางขวามือ แล้วก็ที่มีชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ extract to Hard Disk Sentinel Pro Portable ถ้าไม่แยกเป็นโฟลเดอร์ มันจะไปกองอยู่หน้าจอเลยนะครับเฮ้ได้แล้ว แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ อันนี้เป็นแบบไม่ต้องติดตั้งนะเป็น portable ก็ใช้แค่ครั้งเดียวมาเช็คเฉยๆนะครับ ใช้เป็นบางครั้งไม่ต้องลองให้หนักเครื่องนะ มาตรงไฟล์ไฟล์นี้แหละ hd sentinel dot exe นะครับทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย แล้วกด yes ไป แล้วก็รอสักพักอ่าอันนี้จะขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่คีย์นะครับผม ก็สามารถเช็คได้นะ กด close ไป อันนี้จะเห็นว่า เอช เอช ดี ของผมเนี่ย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์กับ health บอกอยู่นะครับ ไอแถวแรกเนี่ยเป็น hard disk ธรรมดานะครับ ซึ่ง hard disk performance กับ health เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น เอส เอส ดี solid state drive เนี่ยเขาจะมีการลดลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะมีบอกด้วยว่าใช้ไปกี่วันกี่ชั่วโมงแล้วกับกับการเปิดใช้งานเจ้า เอส ดี ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครกลัวค่ามันไม่ตรงกดคำว่า repeat test ตรงนี้ก็ได้ครับปุ๊บอ่ากดไปหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะ repeat test ให้เออตัวนี้สุขภาพที่ของผมเหลืออยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ performance นะคือ excellent นะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะ ถ้าใช้งานไปเรื่อย ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามันถึงสีแดงแล้ว หรือว่าเริ่มอืดเริ่มหน่วง เราต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ก่อนที่ข้อมูลเราจะหายนะ แล้วก็ตัวที่สอง ผมก็เป็น เอส เอส ดี เหมือนกัน แต่ว่าซื้อมาทีหลังนะครับ ตัว ดับเบิลยู ดี Blue จะเห็นว่าตัวนี้ใช้ไปเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ นี่ก็คือการเช็ค มันจะบอกอุณหภูมิด้วยนะครับนี่เห็นไหม เทมนะครับ สามสิบสาม องศา สี่สิบเอ็ด องศา บอกอุณหภูมิของตัว เอส ดี ที่เราใช้งานอยู่ในขณะนั้นด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีเช็ควิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราเตรียมตัวก่อนย้ายข้อมูลไปใส่ในความจุลูกอื่นได้นะครับผม
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ